รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยกับรายการ wisdom ในช่วงเส้นทางนมัสการค่ะ ในสัปดาห์นี้เรายังคงอยู่กันที่ย่านคลองสาน เพราะว่าเรายังมีวัดที่มีความเป็นสิริมงคล ชื่อขึ้นต้นด้วยคำว่าทองอีกหนึ่งวัดที่น่าสนใจค่ะ นั่นก็คือวัดทองนพคุณ และในวันนี้ก่อนที่เราจะไปเดินชมบริเวณรอบๆของวัด เราได้รับความเมตตาจากพระมหายุวเรศ ปัญญาวชิโร มาเล่าประวัติความเป็นมาของวัดทองนพคุณแห่งนี้ ให้พวกเราฟังกันก่อนค่ะ
พบกันเช่นเคยนะคะ ในช่วงเส้นทางนมัสการค่ะ ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราได้พาคุณผู้ชมนะคะ ไปที่วัดทองธรรมชาติวรวิหาร ซึ่งเป็นวัดที่มีภาพจิตรกรรมฝาผนังที่ถือได้ว่าเป็นเพชรน้ำเอกของกรุงรัตนโกสินทร์กันมาแล้วนะคะ ในวันนี้เราก็มากันอีกหนึ่งวัดทองค่ะ มีชื่อว่าวัดทองนพคุณนั่นเอง ซึ่งแปลว่าพระคุณทั้งเก้าประการของพระพุทธองค์ค่ะ และประวัติความเป็นมาของวัดแห่งนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวตอนนี้ไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
วัดนี้ก็ คือตามที่ มีการสืบค้นนะ ก็ลงความได้ว่า อาจจะสร้างขึ้น ตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนกลางเพราะว่า เมื่อมีการ พบคัมภีร์โบราณประจำวัดซึ่งมีอยู่ประจำวัดเพียงแต่ว่า พระสงฆ์องค์เณรท่านก็ไม่ได้มีองค์ความรู้เช่นนี้ต่อมาเมื่อมีนักวิชาการ ของ สำนักหอสมุดแห่งชาติได้มาสืบค้นแล้วก็พบว่ามีคัมภีร์อยู่ชุดหนึ่งนะ ซึ่งเมื่อมีการพิสูจน์แล้วก็ มีอายุประมาณสามร้อย เก้าสิบ แปดปีมาถึงปีนี้นะก็น่าจะอยู่ในช่วงของ สมัย พระเจ้าทรงธรรมนะก็คือเป็นสมัยอยุธยาตอนกลางฉะนั้นก็ สันนิษฐานได้ว่าวัดนี้อาจจะสร้างมาตั้งแต่ สมัยอยุธยาตอนกลางนะ แต่ว่า มันมีชื่อเสียงอีกครั้งหนึ่งก็คือในสมัยของ รัชกาลที่สาม นะเพราะว่า เราจะเห็น ศาสนวัตถุหรือว่าศาสนสถานหรือสถาปัตยกรรมหลายอย่างที่ มีลักษณะเหมือนกับในยุคของสมัยรัชกาลที่สามเช่น พระวิหารอยู่ทางโน้นนะก็ จะไม่มีช่อฟ้าใบระกาแล้วก็มีการประดับด้วยพวก เครื่องลายครามซึ่งมีลักษณะของมาจากเมืองจีนซึ่งเราก็รู้ดีว่าสมัยรัชกาลที่สามนั้น มีการ ลงเรือสำเภาไปค้าขายจาก ไปค้าขายกับทางเมืองจีนมากหรือบางทีก้อนหินน่ะมีก้อนหินอยู่หลายๆก้อนที่ที่นำมาปูในเขตบริเวณวัดก็สันนิษฐานว่า พอ เดินทางไปก็มีสินค้าไปนะขากลับซึ่ง เรือสำเภาถ้าไม่มีของหนักๆมันจะทำให้ลอยก็มีการอาจจะ นำหินกลับมาแล้วก็มีอยู่หลายๆแห่งที่มีการใช้หินนี้ปูนะฉะนั้นจึงสันนิษฐานได้ว่าวัดนี้สร้างขึ้นใน ตอนอยุธยาตอนกลางแล้วก็มีการบูรณะ แล้วก็ยกถวายขึ้นเป็นพระอารามหลวงก็เมื่อ สมัยรัชกาลที่สามโดยพระยาโชฎึกราชเศรษฐีทองจีนไกรฤกษ์ท่านก็มาบูรณะแล้วก็ น้อมถวายขึ้นเป็นพระอารามหลวงตั้งแต่วันนั้นมา สิ่งสำคัญภายในวัด ที่เป็นที่กล่าวขานถึง หลักๆก็ เป็น จิตรกรรมฝาผนังภายในพระอุโบสถ แล้วก็ พระอุโบสถเองแล้วก็ พระประธานประจำ พระวิหารที่คนจะ กล่าวขานถึงเป็นอย่างมาก เริ่มแรกก็คือจาก จิตรกรรมฝาผนังก็แล้วกันนะ ก็คือเริ่มจาก ทางด้านหลังนะก็คือองค์พระประธานนี่องค์พระประธานนี่ก็ จะสังเกตว่าจะไม่จะไม่เหมือนพระประธานที่อื่นๆสังเกตดูที่เขาเรียกว่า ทรงของพระประธานนี่จะจะเรียวใช่ไหมที่เราเจอที่อื่นก็จะ เสมอกันตั้งแต่ช่วง พระอระลงมาถึง ช่วงล่างนี่ก็จะเสมอกันแต่นี้ก็จะจะเรียวนะฉะนั้น พระประธานก็จะสร้างขึ้นตั้งแต่ สมัยรัชกาลที่สามเหมือนกันแต่ว่าที่เป็นที่กล่าวขานถึงเป็นอย่างมากก็คือม่าน นะ เพราะว่าปกติที่อื่นเราจะเห็นเป็นรูปของ เขาเรียกว่าไตรภูมิพระร่วงบ้างอะไรบ้างแต่ที่นี่จะเป็นม่าน ซึ่งเป็นที่กล่าวขานถึงก็เมื่อสมัย พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ท่านเสด็จมาทอด ถวายผ้าพระกฐินแก่พระอาราม พอท่านเข้ามาท่านก็บอกว่า เอ๊ะทำไมใครเอาม่านเนี่ย มา มาขึงไว้ด้านหลังพระประธาน ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ได้เป็นม่านก็คือเป็นเป็นเป็นจิตรกรรมฝาผนังซึ่ง ผู้ที่ วาดขึ้นก็คือ พระครูกสิณสังวรนะ ท่าน เป็นเขาเรียกว่าเป็นลูกศิษย์ของ ของจิตรกรรมของ จิตรกร ในสมณเพศที่มีชื่อเสียงก็คือครูอินโขงที่ จำพรรษาอยู่ที่วัด รัฐบนนวัดเลียบ แล้วก็พระครูศิลสังวร หลวงพ่อมีนี่ก็ท่านก็อยู่โน่นมาก่อนแล้วถึงได้ ย้ายมาเป็นเจ้าวาดที่นี่นะท่านก็คงจะได้ศึกษาจากครูอินโขงทีนี้เมื่อท่านมาอยู่วัดนี้ท่านก็ มา เขาเรียกว่ามา มา วาดขึ้นนะซึ่ง ก็ได้รับการ ชมจากพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่เป็นอย่างมากนะก็คือ ม่านแล้วก็มีเทพชุมนุมนะเราจะเห็นมีเทพอยู่ทั้งสองข้างนะ ทางโน้นก็ ถ้านับได้ก็ประมาณ เฉพาะ เทพก็ยี่สิบองค์ทางโน้นทีนี้ก็ยี่สิบสามองค์ ไม่รวมพระอินทร์ด้วยนะ ถ้าเราสังเกตดูเทพนี่ก็ จะไม่ปกติเวลาเราไปไหว้พระเราก็จะอะไร เรานั่งอยู่ใช่ไหมเรานั่งกราบพระไหว้พระแต่ว่า ในมงคลท่านกล่าวไว้ว่าเทพเนี่ยเวลาเขาไป พ่อพุทธเจ้าเนี่ย เขาจะไม่ไปอยู่นานฉะนั้นเขาจะไม่ได้ลงไปถึงพื้นเขาก็จะอยู่บนอากาศแล้วเขาก็จะไหว้อันนี้ก็คืออ้างจาก มงคลสูตรนะที่ มีเทพองค์หนึ่งท่าน เขาเรียกว่าเป็นตัวแทนของบรรดาเหล่าเทพที่ จะไปถามปัญหาเกี่ยวกับ มงคลว่าอะไรเป็นมงคลกับพระพุทธเจ้านะ ท่านก็เป็นตัวแทนมาทีนี้ก็ มาถามปัญหากับพระพุทธเจ้าท่านก็อยู่บนอากาศเหมือนกันนะอยู่บนอากาศเหมือนกันเพราะว่าท่านมาเร็วแล้วก็ไปเร็วฉะนั้นเทพองค์นี้ก็ เทพชุมนุมทั้งสอง ด้านก็จะถือว่าท่านอยู่บนอากาศลอยอยู่บนอากาศแล้วก็ไหว้พระพุทธเจ้าอันนี้ก็คือด้านหลังทีนี้มาถึงด้าน ด้านหน้านี่ก็จะมีอยู่ สองสามภาพที่ผู้คนให้ความสนใจแล้วก็ กล่าวถึงนะ เอาภาพแรกก่อนภาพด้านบนเนี่ย ก็จะเป็นภาพ เขาเรียกว่าคัมภีร์คัมภีร์ใบลานนะไม่ไม่ใช่เป็นหนังสือเป็นคัมภีร์ใบลานแล้วก็ วางไว้ บนตั่งนะไม่ใช่ในตู้บนตั่ง ก็จะแบ่งเป็นทางโน้นก็เป็นพระ สุตตันตปิฎกนะตรงกลางก็เป็นพระวินัยปิฎกแล้วก็ ด้านนี้ก็เป็นพระอภิธรรมปิฎกซึ่งอยู่ใน ปิฎกทั้งสามซึ่งเป็นคัมภีร์ที่บันทึก คำสอนในทางพระพุทธศาสนาที่เรารู้ดีนะ รวมก็เป็น แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ทีนี้คัมภีร์ก็อีกส่วนหนึ่งแต่ว่าที่คนจะสงสัยแล้วก็กล่าวถึงว่าทำไมถึงมีสัตว์สองตัวเนี่ยอยู่ด้านล่างคัมภีร์เนี่ย ซึ่งก็ โดยมากก็ เขาเรียกว่าแบบสัจจานิยมก็คือแบบความจริงก็ อาจจะตีความได้ว่าโอ้ เมื่อมันมีใบลานใช่ไหม มันก็จะต้องมีอะไร มีหนูมีแมลงอะไรต่างๆเนี่ยมากัดคัมภีร์อาจจะได้รับความเสียหายฉะนั้น ในสมัยนั้น พระท่านอาจจะเอาแมวมาแล้วก็เลี้ยงไว้แล้วก็เพื่อเอาไว้ให้มันไล่ พวก แมลงหรือพวกหนูที่อาจจะมาทำให้คัมภีร์ได้รับความ เสียหายได้นะ แล้วก็ ทางโน้นเนี่ยเราเข้าใจว่าเป็นแมวที่สีขาวนี่ก็เป็นแมวเขาเรียกว่า มีชื่อเสียงนะเคยมี ชาวต่างชาติเนี่ย มาถ่ายรูปแล้วก็ไป ลงเป็นหนังสือเนี่ย ชื่อว่า แมวพันธุ์ขาวมณีชื่อว่าเป็นแมวที่มีชื่อเสียงนะ แต่ว่าอาตมาก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องแมวเท่าไหร่นักแต่ก็รู้มาว่าเป็นแมวพันธุ์ขาวมณีทีนี้อันนี้คือเราบอกแบบ สัจจานิยมก็คือความจริงแต่ว่าถ้าเรามอง เป็นเป็นธรรมะว่าเมื่อมีคัมภีร์แล้วก็มีแมวมีหนูเราจะมองในแง่ ธรรมะได้อย่างไร อย่างที่เราทราบดีว่า พระไตรปิฎกมี แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ซึ่งก็ รวมลงในเขาเรียกอะไรโอวาทปาติโมกข์นะมาค่ำเดือนสามที่บอกว่า ละชั่ว ทำดีทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์เนี่ย ทั้งหมดนี้ถือว่า เป็นความดีใช่ไหมเป็นความดีทีนี้ ธรรมะที่พระพุทธเจ้า ทรงตรัสไว้ทั้งหมดเนี่ย พระองค์ว่า กุศลธรรมทั้งหมดเนี่ย เมื่อย่นย่อรวมแล้วก็ รวมลงในความไม่ประมาท ความไม่ประมาท ทีนี้ความไม่ประมาทก็คืออะไรก็คือความไม่อยู่ปราศจากสตินั่นเองฉะนั้น ถ้าเราจะดีว่า แมวเนี่ยก็คือตัวตัวสติก็คือตัวตื่นตัวรู้อยู่ตลอดเวลาว่า เวลากุศลธรรม โลภะโทสะโมหะเข้ามาสู่ตัวเราก็ให้มีสติระลึกได้มันก็จะละไปฉะนั้นส่วนตัวหนูก็ เปรียบเป็น อกุศลธรรมสิ่งไม่ดีนะเมื่อเข้ามาแมวมันก็จะ คอยกำจัดคอยไล่ออกไปนะฉะนั้นเราก็อาจจะเปรียบว่าแมวเนี่ยเป็นตัวสติ ส่วนหนูเนี่ยเป็น ตัวอกุศลธรรมทั้งหลายที่จะจรเข้ามาสู่ตัวเรานะอันนี้ก็คือ ภาพเกี่ยวกับ คัมภีร์ใบลานด้านบน ทีนี้ อันนี้ข้างหลังที่เราอยู่ตรงนี้นะ เป็นภาพต้นไม้สามต้น นะแล้วก็ สูงขึ้นไปแล้วก็ เกี่ยวพันกันไปจนถึง ด้านบนเนี่ยภาพนี้ก็ถือว่าเป็นภาพที่ รัชกาลที่สี่พระองค์ทรงโปรดมากเพราะว่าเป็นภาพ เพราะว่าอย่างที่เรารู้ได้ว่า องค์รัชกาลรัชกาลที่สี่พระองค์เคยผนวชมาก่อนก็ย่อมที่จะรู้ว่า พระสงฆ์นั้นมีกิจวัตรที่จะต้องทำอะไรบ้างเราเห็นต้นไม้สามต้น เกี่ยวพันกันขึ้นไปจนถึงด้านบนทีนี้ด้านล่างเห็นไหมเราจะเห็นมี ภาพของพระภิกษุ ก็คือเป็นการ กิจวัตรของพระภิกษุนะเราจะเห็นว่ามี ท่านชักผ้าบังสุกุลบ้างกวาดวิหารลานพระเจดีย์บ้างเรียนคัมภีร์บ้างนะบอกศีลญาติโยมบ้างเนี่ยก็คือถือว่าเป็นกิจวัตร ของพระภิกษุสามเณรนั่นเองทีนี้ ต้นไม้ที่เราเห็นเกี่ยวพันกันนั้นมันจะหมายถึงอะไรนี่ก็ก็เป็นปริศนาธรรมเหมือนกันนะ ก็เราอาจจะมองว่า ตรงต้นไม้สามต้นเนี่ย เราอาจจะมองมาจากข้างบนก็คือมองมาจากคัมภีร์ ใบลานก็คือเป็นพระไตรปิฎกพระสุตตันตปิฎกพระวินัยปิฎกแล้วก็พระอภิธรรมปิฎก ก็คือเมื่อเราจะปฏิบัติให้ถึง จุดสูงสุดในพระพุทธศาสนาก็คือพระนิพพานเนี่ยเราก็ต้องอาศัยคัมภีร์ทั้งสามเนี่ยมาศึกษาแล้วก็ปฏิบัติ ก็คือเมื่อปฏิบัติไปมันก็ย่อมจะมีอะไร อาจจะเกิด ความหลงบ้างอะไรบ้างนะก็คือมาเกี่ยวพันกัน แต่ถ้าเราปฏิบัติถูกนะศึกษาถูก แล้วก็ปฏิบัติถูกแล้วมันก็จะถึงจะพันกันยังไงมันก็จะต้องหาวิธีการ แก้ออกมาจนได้แหละก็คือด้วยอาศัยพระไตรปิฎกก็แก้ไปแก้ไปท้ายที่สุดก็ไปถึงต้นไม้ต้นเดียวใช่ไหมเป็นต้นเดียวเป็นสีทองเนี่ย ถ้าสีทองนี้เราก็อาจจะหมายว่า เป็นเบื้องต้นของความดีก็คืออะไรอาจจะเมื่อเราปฏิบัติได้ดีแล้วก็ เราก็ไปสู่สุคติภูมิก็คือไม่ไปสู่อบายภูมิอาจจะไปเกิดเป็นมนุษย์บ้างเป็นเทวดาบ้างเป็นพระพรหมบ้างตรงสีทองเนี่ยแต่ว่าสูงสุดจริงๆเนี่ยก็คือตรงสีขาว สีขาว คนทั่วไปนิยมถือว่าเป็นสีแห่งความบริสุทธิ์ใช่ไหมฉะนั้นสิ่งบริสุทธิ์ที่สุดในพระพุทธศาสนาก็คือ พระนิพพานฉะนั้นก็หมายความว่าเมื่อเราพ้น จาก กามาวจรภูมิ หรือว่ารูปาวจรภูมิแล้วท้ายที่สุดก็รู้ถึงบริสุทธิ์สูงสุดก็คือพระนิพพานก็คือสีขาวด้านบนนั่นเองนะถ้าเรามองเป็นปริศนาธรรม อันนี้ก็คือเป็นภาพจิตรกรรมส่วนนี้นะ
อย่างที่ทราบกันดีว่า วัดทองนพคุณ แปลว่าพระคุณเก้าประการของพระพุทธเจ้า แต่ชาวบ้านจะเรียกว่าวัดทองล่าง ตามข้อสันนิษฐานของนายวัฒนาพึ่งชื่น นักภาษาโบราณ ชำนาญการสำนักหอสมุดแห่งชาติ กรมศิลปากร กระทรวงวัฒนธรรม และเจ้าหน้าที่ที่ไปอนุรักษ์คัมภีร์โบราณ อันมีอยู่จำนวนมากในวัด ได้พบคัมภีร์เก่า เป็นคัมภีร์ใบลาน จารด้วยอักษรขอม อายุ สามร้อยเก้าสิบสี่ ปี สร้างเมื่อพ.ศ. สองพันหนึ่ง ร้อยหกสิบหก ซึ่งตรงกับสมัยพระมหาธรรมิกราช หรือพระเจ้าทรงธรรมแห่งกรุงศรีอยุธยา ดังนั้นยุคสมัยการสร้างวัดน่าจะอยู่ในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนกลาง ตามอายุของคัมภีร์ที่พบค่ะ เดิมทีวัดนี้เป็นวัดราช ต่อมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม พระยาโชฎึกราชเศรษฐี ทองจีน ไกรฤกษ์ เป็นผู้บูรณะปฏิสังขรณ์วัดแห่งนี้ขึ้นใหม่ น้อมเกล้าถวายเป็นพระอารามหลวง เมื่อปีพ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม และต่อมาในสมัยรัชกาลที่สี่ ได้มีการบูรณะครั้งใหญ่อีกครั้ง ต่อมากรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนวัดทองนพคุณ เป็นโบราณสถานที่สำคัญแห่งชาติค่ะ
คือปกติหน้าต่างที่เราเห็นวัดอื่นนี่ก็เราก็เห็นโดยมากก็ลักษณะคล้ายๆกันบ้างอะไรบ้าง หรือก็เป็นแค่สีอะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่าวัดทองนพคุณเนี่ย ก็จะเป็นลวดลายคือตัวบานหน้าต่างเนี่ยจะเป็นลวดลาย ลงรักปิดทองนะ แล้วก็ส่วนตัว ผนังของ พระอุโบสถนี่ก็จะเจาะเป็นรูปไข่ใช่ไหมนะ ทีนี้พอเรา ปิดประตูเข้าไปเนี่ยพอเรามองมาจากด้านนอกมันจะเหมือนพัดยศ พัดยศของ ของพระครูสัญญาบัตรนะ ส่วน ตรงกลางเนี่ยตรงกลางนี้ก็ จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นมงกุฎนะเป็นมงกุฎ ก็ถ้าเราตีความก็อาจจะหมายว่าตั้งแต่พระครูหรือเจ้าคุณเนี่ย ก็จะได้รับอะไรได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ก็มาจาก มาจากเบื้องสูงก็คือมาจากในหลวงนั่นเอง อาตมาภาพก็จะขอ ฝาก ธรรมะ ซึ่งถือว่าเป็นการบำเพ็ญตบะ ตบะแปลว่า ธรรมะเป็นเครื่อง ยังกิเลสให้เร่าร้อนก็หมายว่า เผาความไม่ดีออกไปจากตัวเรา ซึ่งตบะที่อาตมาจะขอฝากไว้ในวันนี้ก็คือ ตัว ขันติ แปลว่าความอดทน นะ เมื่อเราทำอะไรก็ตามเรามีความอดทน นะ เราก็จะประสบความสำเร็จ ทีนี้ เราอดทนไม่พอนะเราต้องมีธรรมะอีกสองอย่าง เรียกว่าตัวสติความระลึกได้ แล้วก็ ตัวสัมปชัญญะความรู้ตัวเมื่อเราอดทนทำอะไรก็ตาม เราจะต้องมีสติระลึกได้เราจะต้องมีสัมปชัญญะรู้ตัวไปกับ สิ่งที่เรา กระทำก็ดีเราพูดก็ดีแล้วเราคิดก็ดีนะเมื่อเรามีทั้งความอดทน มีทั้งตัวสติ มีทั้งตัวสัมปชัญญะ อันนี้บ่งบอกว่า เรามีตบะก็คือเรามีอาวุธที่จะ ขจัดสิ่งไม่ดีออกไปจากตัวเรานะ ฉะนั้นเมื่อเรา แสดงออกมาทางกายก็ดีทางวาจาก็ดีทางใจก็ดี ก็จะเป็นสิ่งที่ดีๆ เมื่อเราทำสิ่งดีๆเราก็จะ ประสบแต่สิ่งดีๆมีความสงบร่มเย็นขึ้นในจิตในใจของเราเจริญพร
วัดทองนพคุณ แม้จะมีการผลัดเปลี่ยนเจ้าอาวาสมาแล้วหลายรูป บางรูปก็มาจากต่างพระอาราม แต่ยังคงยึดถือปฏิบัติระเบียบเช่นเดิม เป็นแนวทางการบริหารภารกิจวัดสืบมา ทั้งนี้ก็เพื่อจะรักษาจารีตประเพณีนิยมของวัด อันมีมาตั้งแต่โบราณกาลนั่นเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ภาพวาดภายในพระอุโบสถนั้นเป็นสิ่งล้ำค่า มีความอมตะอยู่ในตัว ควรแก่การรักษาไว้ทั้งสิ้น เพราะท่านจารึกคุณธรรมจริยธรรมฝากไว้บนผนัง เพื่อให้เป็นศิลป์คู่แผ่นดิน ทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติได้อย่างเหมาะสม ภาพจิตรกรรมเหล่านี้ สะท้อนให้เห็นถึงพลังแห่งความงาม เป็นใบเบิกทางให้เห็นความดี และเป็นเข็มทิศให้เห็นความจริง จิตรกรผู้สร้างงานได้ทิ้งแบบแผนไว้ให้อนุชนรุ่นหลัง เมื่อมองเห็นแล้วจึงชวนให้ขบคิด ไตร่ตรองพิจารณาหาเหตุผล จะพบกับสิ่งที่เป็นมงคลยิ่ง อันจะเป็นแรงจูงใจให้ค้นหาความงาม แล้วใฝ่ดี และพบแผนที่ความจริงแห่งชีวิต เป็นดุจขุมทรัพย์อันประเสริฐอย่างมหาศาลในการดำเนินชีวิตที่มีสันติธรรมเป็นเบื้องต้น มีสันติภาพในท่ามกลาง และมีสันติสุขตราบนิรันดร์ค่ะ สำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้ว พบกันได้ใหม่ในสัปดาห์ต่อไป วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีค่ะ
มีคำถามที่ ทุกคนต้องฟัง นั่นคือเมื่อพลัดพรากจากคนที่เรารัก จะต้องทำใจอย่างไร มีโยมท่านหนึ่งแต่งงานกันมา ห้าสิบปี สามีตายไม่มีลูกด้วยกันหรอกสามีตาย เขาบอกว่าเขาไม่อยากอยู่ เขาจะอยู่คนเดียวได้อย่างไรเพราะว่าสามีทิ้งเขาไปแล้ว อาตมาภาพก็บอกว่า อยู่ก็ได้ตายก็ดีบริกรรมไว้นะคุณโยมอยู่ก็ได้ตายก็ดีมีทุกอย่างแล้ว โชคดีที่มีตายโชคร้ายที่มีเกิด ร่างกายที่ หยาบเนี่ย มันเป็นคุกขังจิต คนที่เข้าไปแล้วเนี่ยเขาได้โลกที่เป็นทิพย์และมีแต่จิตวิญญาณเดินทางไปไหนก็ได้สะดวกดี โยมอาลัยอาวรณ์ ในจิตวิญญาณหรืออาลัยอาวรณ์ในร่างที่ ใช้ประโยชน์ไม่ได้เต็มไปด้วยรังของโรค เขาก็ตอบว่า เขาอะไรในจิตวิญญาณถ้างั้นโยมก็สบายใจแล้ว เพราะว่า สามีของโยมก็ไม่ได้หายไปไหนไม่ได้ตายไปไหน ยังมีชีวิตอยู่เคียงข้างโยมนี่แหละ อย่าคิดว่าเขาตายสิ ร่างกายต่างหากที่ มันทนสภาพไม่ได้มันก็ต้อง สละ จิตที่อยู่ในร่างที่ใช้ประโยชน์ไม่ได้เนี่ยเหมือนคุก เหมือนคุกขังจิตนะ ออกจากร่างได้เมื่อไหร่เหมือนกับนักโทษออกจากคุกเลยแหละ โอ้โยมบอกว่าโยมเบาใจสบายใจมีความสุขมากเลยที่ท่านพูดอย่างเนี้ย โยม นี่แหละเขาเป็นเทพผู้มีศักย์ใหญ่แล้วขอให้ชื่นชม คุยกันได้ทุกเมื่อทุกเวลา ขอเจริญพร
ความรักเป็นธรรมชาติที่ทรงพลังยิ่งใหญ่ เมื่อรักแม้ชีวิตก็สละได้ แต่เหตุใดคราหมดรัก มนุษย์จึงทำร้ายกันได้อย่างโหดร้ายทารุณยิ่งกว่า นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะคะ จากหนังสือธรรมะนะคะ เหลือเพียงรักนะคะที่เขียนโดยท่านเจ้าคุณปิยะโสพลแห่ง wat praram9 กาญจนาภิเษกค่ะ เพราะการให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวงค่ะ